เรามาจากหมู่บ้านบางเอกนะครับ เพื่อที่จะมารับต้นกล้าฟ้าทะลายโจรนะครับ ที่สถานีวิจัยปทุมธานีนะครับ การเกษตรนะครับ นี่ครับก็ ไปตามเส้นทางเมืองเอกครับ ไม่มีอะไรมากครับ ใน GPS ก็ประมาณสัก20 กิโลนะครับ นี่ครับถึงแยกนี้ก็เข้า ช่องกลางนะครับ จะมีรถ ตักดินอยู่นะครับยี่ห้อทอร์นาโด ทานาโดทาดาโน มองไกลๆเหมือนทอร์นาโดนะครับช่วงนี้มีก่อสร้างอยู่นะครับไป ตามเส้น 345 ปทุมธานีโดนรถบังอยู่ครับ แล้วก็วิ่งใต้เงาจะได้ไม่ร้อนนะ แมคโครครับ ก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับยาวๆไม่มีอะไรนะครับ มวยไทยรังสิตครับแล้วก็ไปในเส้นทางที่เร็วนะครับเพราะว่าคนขับนี่ Fast and Furious 9 นะครับรุ่น ได้ ครับ ปทุมธานีครับ นี่ทางขวาครับเมเจอร์นะครับเมเจอร์รังสิต แล้วก็นั่นฟิวเจอร์นะครับไกลๆเป็นแลนด์มาร์กนะครับ อันนี้วิ่งเส้นในนะครับเห็นป้ายโลตัสไกลๆนะครับ ฮอนด้า
ยังไม่ออก
ตรงนั้นคือ
เลยจาก
สะพานลอยที่รู้จักกันดีนะครับ
เลยจาก
สะพานลอยกับรถฟิวเจอร์นะฮะ
ใช่
ปั๊มหอยฮะ แล้วก็ฟอร์ดกับอีซูซุนะฮะ
ใช่
เซนทาโก ระวังตรงนี้หน่อยนะครับรถมันยื่นมานะ Lighting Center นะครับ ขวามือมันโรงกษาปณ์นะ อันนั้นก็เป็นไทยวัสดุนะครับ ด้านซ้ายมือ ก็ นี้ก็สะพานลอยครับ นี่ก็ด้านซ้ายเป็นพลัมคอนโดนะฮะ
9แล้วทีนี้8เนี่ย
นี่ก็ไป เห็นป้ายเมกะโฮมไกลนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายเป็น มหาลัยที่มีสัญลักษณ์เพชรนะครับก็คือมหาลัยกรุงเทพนั่นเอง เป็นสถาปัตยกรรมที่ สวยงามมากครับเพชร นะครับแล้วก็มีสตาร์บัคอยู่ นะครับก็เข้ามา ทางด้านขวานะครับซึ่งวิ่งได้เร็วนะครับ เห็นป้ายไกลๆทางขวานั่นคือ เซียงกง
ทำไมคาปูมันแพงกว่าลาเต้นะ
ครับแล้วก็
คาปูมันสาม
ตรงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นสะพานลอยนะครับ
แพงกว่า
ของสนามกอล์ฟ
มัทฉะ มัทฉะ
นั่นก็เป็นโรงพยาบาลภัทรธนบุรีนะครับ ที่เป็น บวกสีเขียวนะฮะ ศูนย์อะไหล่รังสิต สถาบัน AIT ก็เลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ นี่ก็วิ่งในเส้น ทางหลวงหมายเลข1นะอยุธยาสระบุรี
บอก9ถึงเลยเหรอ
GPS นี่ก็บอกอีกว่าสัก10 นาทีจะถึงนะครับ ครับเส้นตรงนี้ก็จะกระโดกกระเดกนิดนึงนะครับ ด้านขวาก็คือหมอเสงนะครับ ที่เก่งเรื่องยาผู้หญิงนะครับ นี่ก็อยู่ทางด้านซ้ายครับมหาลัยธรรมศาสตร์นะ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะ ด้านขวาไกลๆนะก็คือป้าย ตลาดไทย ด้านซ้ายเป็นนำแสงทักจักรกลนะ ครับก็นี้โตโยต้าชัวกับสตาร์บัคนะครับ เราที่เห็นไกลๆทางขวานั้นก็เป็นพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับที่โลโก้เป็น รูปดวงตาใบไม้สีเขียวนะ ทางซ้ายเป็น โลตัสนะครับ แล้วก็จะเป็น สะพานลอยข้ามนะครับ ด้านซ้ายเป็นโรงพยาบาลการุณเวชนะครับอันนี้ก็จำง่ายเพราะว่าจะอยู่ฝั่งตรงข้าม โรงพยาบาลการุณเวชนะครับ แล้วก็จะมี สะพาน ยูเทิร์นนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าดูศึกษามาดีๆก่อนนะครับ สะพานลอยที่มีระหว่างโลตัสกับบิ๊กซีนะ ไม่ออกเนี่ย ก็เดี๋ยวจะไป ยูเทิร์นอีกสะพานหนึ่งนะครับ ก็จะจำเป็นจุดสังเกตก็ได้นะครับว่าเป็นวัดนะครับ เป็นวัดแล้วก็ เตรียมที่ ทิศซ้าย เดี๋ยวจะมีทางออก ตอนนี้ทางออกโดนรถบรรทุก ไกลๆบังอยู่นะครับ โดนรถคันสีขาวนี่บังอยู่นะครับจะมี ดูส้มๆนะครับ นี่ ตรง ด้านซ้ายนี่คือไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ตรงเป็นสะพานลอยอันนี้เป็นราชภัฏวไลยอลงกรณ์ นะครับจะมีป้าย เขียวๆกลับรถนะครับ ที่ขึ้นอยู่กับประตูน้ำพระอินทร์นะ นี่ครับ สะพานกลับรถนะครับ โดนบิ๊กบังไว้หมดเลยนะ ครับนี้เรากำลังขึ้นสะพานกลับรถยูเทิร์นเนี่ย ตรงสะพานจะมีตรงป้ายพระอินทร์เซียงกง นะครับก็ค่อยๆยูเทิร์นนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น แมนชั่นหรืออพาร์ตเมนต์เนี่ยนะ นี่นะครับก็เป็น สะพานกลับรถเดียวกับที่เรามาพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติบ่อยๆนะครับ ใช้สะพานร่วมกันเนี่ย เดี๋ยวพอลงไปใกล้เราจะไป คลำทางอีกทีหนึ่งครับ ก็กำลังเตรียมที่จะ ลงสะพาน อันนี้โรงเรียนสอนขับรถ นวนคร ก็ลงมาแล้วนะครับ ก็ค่อยๆช้าๆไปนะนี่ก็บอกว่าประมาณสัก2 กิโลก็จะถึงเนี่ย ก็ไปกันเรื่อยๆกันครับ ก็จะผ่านสะพานลอยนะครับ แล้วก็เป็นตำรวจทางหลวง1ตรงนี้เราก็จะอยู่นานๆนะครับเราโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ ก็ นี่ครับ สัก 1.6 กิโลเลี้ยวซ้าย 1.5 ครับ ระวังรถสวนมาด้วยครับ ก็จะมีวัดนะครับ มีโฆษณาไข่ วัด น่าจะวัดส้มจีนนะครับ
ส้มจีน
วัดส้มจีนเนี่ย นี่อีก1 โลนะครับ นี่ต้องขับช้าๆหน่อยนะครับ ลองรถพุ่งออกมาเนี่ย
แล้วเลยเลย
900 เมตรนะครับ อันนี้เคหะชุมชนคลองหลวงนะครับ800 เมตรนะครับเลย ปั๊มคาลเทค แล้วก็ NGV ปตท.
อ่า
อีก500 เมตรนะครับ
ค่ะ
บาร์บีคิวรีสอร์ท นะครับจะเห็น ตาเขียวนะครับโลโก้ตาเขียวของ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ร .9 นะครับ
อ๋ออะไรนะคะเดี๋ยว <laughs> อ๋อค่ะค่ะ
300 เมตรนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเลยพิพิธภัณฑ์การเกษตรนะครับอันนี้ยังเป็นถนนหลักนะครับ อันนี้ครับนี่ครับตรงนี้ต้องสังเกตดีๆนะครับเป็นโอ้โหโดนป้ายบังครับเป็น
อืม
ศูนย์การเกษตรนะครับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรปทุมธานีนะครับก็เหลืองๆครับที่จะมีเตยด่างสูงๆอยู่เยอะแยะนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ ก็จะมีป้อมยามมีช้างน้อยตัวเล็กมีควายหลายตัวนะครับเนี่ยครับแล้ว ก็จะมี เจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ไปจอดรถอยู่ตรงนู้นครับเห็นฟ้าทะลายโจรอยู่ไกลๆนะครับก็ จบ คลิปการเดินทาง นะครับ